รูปหล่อหลวงพ่อคล้าย วัดสวนขัน พิมพ์คลาย รูปหล่อรุ่นนี้ สร้างออกมาปี สองพันห้าร้อย อุดกิ่งใต้ฐาน คำว่าคล้าย ไม้โทตกไปเลยกลายเป็นชื่อรุ่น ที่เรียกว่าพิมพ์คลาย คลายทุกข์คลายร้อน เป็นที่นิยมกันอยู่สำหรับรูปหล่อรุ่นนี้ ภาพตะไบ เนื้อกับจัด ถึงตอนนี้ก็เกือบจะสิบปีแล้วสำหรับรูปหล่อรุ่นนี้ เป็นรูปหล่อรุ่นหนึ่งที่นิยมในกลุ่มคนที่นับถือหลวงพ่อคล้าย และถือเป็นรูปหล่อมาตรฐานของท่านจัดมากนี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อคล้าย วัดสวนขัน พิมพ์คลาย ปี สองพันห้าร้อย ครับ